คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ NASA 8K Vampire Charm มาล่า Vampire กันหน่อย ไม่ได้เล่นนานมากเกมนี้ งบ 15K มีเท่าไหร่มั่ง80แล้วกัน ลุย เฮ้ยอ๋อ2ตัวอันนี้ไม่ใช่ นึกว่าเข้าแล้ว ขอ feature รัวๆครับ ฟรีเกมเร็วๆ feature รัวๆเอาง่ายคืออยากแตกอ่ะขอแตกได้ปะ ขอแตกทั้งในทั้งนอก ต๊อกต๊อกต๊อก สองตัวอีกแล้ว ตัวแพง880จ่ายคืนแบบนี้มันก็ค่อยคุยกันรู้เรื่อง มาแล้ว J 3ตัว240จึกจึกจึก เกือบนะเกือบนะ แต่มันเริ่มไม่จ่ายแล้วนะ80ครับ2ตัว เริ่มดูดเริ่มดูดสมชื่อแวมไพร์ ดูดเก่ง ดูดที <coughs> ดูดที มาเปล่า อ๋อแค่ค้างไอ้บ้า เฮ้ย หน่วงอะไรเนี่ย สองตัวอีกแล้ว สักทีเหรอวะ โหจาก J เป็น Q กูจะบ้า240เหมือนเดิม มา ค่อยๆขยับขึ้นไปโอ้ก็3ตัวอีกเหมือนเดิม400ครับ ยังไม่เจอ big win เลย big win คืออะไร ทำไมไม่เป็นแก้ว แก้วเลือด2อีกแล้วนะ มา กลับมาที่คิว4ตัวแตกปะ ไม่แตก800 กูจะบ้า อ้าวอยู่ดีแอร์เย็นเฉย เข้ากับบรรยากาศเกมใช่ไหม เอ้ยไม่เข้า เฮ้ยหมด 7,000 แล้วครับ ครึ่งทางแล้วเนี่ย สักทีเหรอวะ เป็นไปได้นี่ไงมาแล้ว โห หมดเกือบ 8,000 ครับ ลงศพไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาสาธุ99ไป5ตัวโจโชโชโช2ตัว2ตัวได้เท่าไหร่400ฟรีในฟรีมาดิ ไม่มา400โอ้ โอ้ โคตรเกลือ ไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาจริงๆจังหวะนี้ อีก400ครับ รอบสุดท้าย โชว์1,840 20 เท่าโดยประมาณ มารอบ2ไวอยู่ จัดว่าเด็ด เอาเคด้วยมาเคทีเด็ดของเรา มันตัวทีเด็ดของผมอยู่แล้วตัวเคเนี่ย4ตัวว่ะ แตกอยู่ 1,600 มา5ตัวไปดิ โหแก้วมึงเยอะจังเลย3ตัว400ป่ะ400ครับ4อีกแล้ว เกือบแตกเกือบแตก มา 1,600 2รอบสู้ๆ1 2 3 1,600รัวๆไปรอบสุดท้าย โอ้จบเฉย 5,200ยังตามทุนอยู่ เอาฟีเจอร์มา เฮ้ย มันออกยากกูว่าแล้วไง800ครับ2แถว ขึ้นไป100 1,200เท่าทุนแล้วนะ มาขอบวก1,000เลิกแล้ว เลิกแล้ว กลัว มันดูดมันเป็นแวมไพร์ มา เอาอีกแล้ว3ตัวดิ2ตัวว่ะ1,000ขออีก1,000จัดให้หน่อย โหรัวจัดเลย เฮ้ย2ตัวโอเคพอละ ตามนี้ครับบอกขอ1,000มันก็ให้1,000จริง ถ้าบอกขอ100,000มันจะให้ไหมวะ <laughs> พอครับ นิดหน่อยก็ยังดีดีกว่าไม่ได้อะไรเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายครับ